นะครับ ถูกทำลายนะครับ เป็นโพรงอาจจะเป็นโพรงหรือเป็นรูนะครับ เกิดจากหยังครับ ก็เกิดจาก สภาวะความเป็นกรดในปาก ปกติน้ำลายเฮาเนี่ยอยู่ในปากเฮาเนี่ยนะครับ มันก็ บ่บูด ถ้ามันบูดมันจะออกส้มๆเปรี้ยวๆ ภาวะบูดหรือว่าภาวะมีกรดในปากนี่ก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรียเชื้อจุลินทรีย์อยู่ในปากเฮานั่นแหละทำปฏิกิริยากับ น้ำตาลหรือหรืออาหารพวกแป้งนะครับ พวกนี้พอมันทำปฏิกิริยากันมันก็เลยเกิด เป็นฤทธิ์เป็นกรดนะครับ ซึ่งกรดนี่มันก็สามารถกัดกร่อน ฟันเฮาได้ เพราะว่าฟันเฮานี่มันมันเป็น เป็นแร่ธาตุของเขา ปกติแล้วคันปากเฮาบ่เป็นกรดนะครับ ในน้ำลายเฮานี่มันก็มีแร่ธาตุอยู่แล้วที่มันจะคอยเติมให้ฟันเฮาแข็งแรงนะครับคันเฮากินสารอาหารให้ครบนะครับ มีแร่ธาตุฟลูออไรด์นะมีแคลเซียมมีหยังปุ๊บมันก็เติมเข้าไปให้ฟันเฮาเฮาแข็งแรงได้ ที่นี่ แมงกินแข่วนี่อันตรายมันเกิดจากหยังครับ อันตรายของฟันผุนี่ก็คือหนึ่งนะครับเฮ็ดให้เกิด รากฟันเป็นหนองครับ เพราะว่าคันคันมันเป็นโพรงไปถึงรากฟันมันก็สิปวดปวดทรมาน เป็นหลายๆนี่มันเข้าไปในโพรงเข้าไปในกระแสเลือดก็สามารถติดเชื้อในกระแสเลือดทำให้เสียชีวิตได้ ซึ่งสถานรับเลี้ยงดูแลผู้สูงอายุในประเทศญี่ปุ่นนี่เคยกล่าวไว้อยู่ว่าผู้สูงอายุนี่นะครับ ที่มีฟัน นะครับผุเรามีรากฟันเป็นหนองเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ให้ผู้สูงอายุเสียชีวิตได้นะครับ ที่นี่ฟันผุนี่มัน มันมีกี่ระยะนะครับ มันเคยมีอยู่สี่ระยะนะครับ เพราะนั้นคันเฮาฮู้ว่ามันเป็นระยะเริ่มต้นได้ เฮาไป หาทันตแพทย์เฮาทำการรักษาป้องกันได้มันก็ดีนะครับ ระยะระยะที่หนึ่งของฟันผุนี่มันจะเป็นจุดเฉยๆก่อนครับ เป็นจุดน้อยๆดำๆซื่อๆยังไม่มีอาการหยังครับ เพราะนั้นคันเฮาเห็นฟันเฮาเป็นจุเข้าไปหาหมอฟันเขาก็จะได้เฝ้าอุดให้นะครับ ระยะที่สองอันนี้ เริ่มเสียวฟันแล้วหมายความว่า มันเข้าไปใกล้ในโพรงประสาท ระยะที่สามนี่ไปถึงโพรงประสาทเลย อันนี้ปวดเริ่มปวดฟันแล้วนะครับ กินข้าวก็ยากยำก็ยากกัดไปถึงก็เจ็บนะครับ และระยะสุดท้ายระยะที่สี่นะครับ ฟันผุมันเข้าไปเป็นโพรงถึงโพรงแล้วเกิดหนองขึ้นเห็นไหมครับ นี่แหละมันมันเป็นระยะของ ฟันผุนะครับ ที่นี่ เฮาสิดูแลจังใดนะครับเฮาสิป้องป้องกันจังใดเฮาค่อยสิบ่เป็นแมงกินแข่วนะครับ การดูแลป้องกันก็คือหนึ่งนะครับ เฮาควรจะแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งอย่างน้อยนะครับอย่างหลายสี่สามเทื่อสี่เทื่อห้าเทื่อก็ได้นะครับ แล้วก็สูตรที่ทาง ทันตแพทย์เขาแนะนำในการแปรงฟันก็คือสอง สอง สองนะครับหรือสองยกกำลังสามนะครับสองนี่สองแรกนี่ก็หมายความว่าแปรงฟันวันละสองครั้งนะครับอย่างน้อยเช้าหรือก่อนนอนสองตัวที่สองก็คือแปรงให้นานสองนาทีนะครับบ่แม่นเฝ้าแปรงเฝ้าแล้วนะครับแปรงให้นานสองนาทีนะครับ และสองที่สามก็คือหลังแปรงฟันสองชั่วโมงไม่ควรจะกินอะไรนะครับ นั่นหมายความว่าการแปรงฟันนี่เขายังแนะนำให้เฮาแปรงแบบแห้งนะครับหมายความว่าหลังจากเฮาแปรงฟันแล้วสองนาทีให้เฮาทม บ้วนยาสีฟันออกแต่บ่ให้เอาน้ำเปล่ามาบ้วนบ้วน บ่ให้มาล้างยาสีฟันที่อยู่ในปากที่เฮาบ้วนแล้วนี่ออกอีกนะครับหลังจากเฮาแปรงฟันเสร็จแล้วเฮาทมน้ำลายทมยาสีฟันออกแล้วปุ๊บก็ให้เหลือยาสีฟันมันมันอยู่ในปากเฮานั่นแหละนะครับมันเคลือบอยู่นั่นเพราะว่า อีกสองชั่วโมงเฮาบ่กินหยังเฮาบ่กินน้ำบ่กินหยังนี่ยาสีฟันที่มันเหลืออยู่ในปากมันจะคอย เอาแร่ธาตุซึมกลับเข้าไปสู่ฟันเฮาเฮ็ดให้ฟันเฮาแข็งแรงเราได้ระระดับฟลูออไรด์ตามที่เขาแนะนำนะครับ การแปรงฟันนี่ก็ช่วยทำความสะอาดช่องปากเขาได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การแปรงฟันนี่มันจะมีปัญหาในกรณีเด็กน้อยครับเด็กน้อยนี่สิแปรงฟันบ่สะอาดนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุทีนี้ผู้สูงอายุนี่ครับก็จะมีปัญหาฟันผุเพราะว่าเหงือกเพิ่นล้นขึ้นนะครับทำให้ฟันผุแถวแถวข้อฟันได้การที่ผู้สูงอายุนะครับมีโรคประจำตัวหรือว่าพึ่งพาตัวเองบ่ได้นะครับนอนติดเตียงเป็นโรคพาร์กินสันเป็นโรคอัลไซเมอร์นี่ครับบ่ยอมทำความสะอาดปากเจ้าของแห่งมีโอกาสเกิดเหงือกอักเสบนะครับแล้วฟันผุได้นะครับบางที่ไปหาทันตแพทย์เนี่ยก็บ่ยอมอ้าปากให้ ถึงยอมอ้าปากบางที่ทันตแพทย์อุดฟันให้สำลักน้ำลายเจ้าของเข้าปอดติดเชื้อในปอดเฮ็ดให้เสียชีวิตก็มีมาแล้วนะครับเพราะนั้นเราควรจะ ดูแลตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่เขาจะเป็นผู้สูงอายุนะครับที่พึ่งพาตัวเองบ่ได้ อันที่สองในการป้องกันก็คือใช้ไหมขัดฟันนะครับ ไหมขัดฟันนี่ช่วยทำความสะอาดในส่วนที่แปรงสีฟัน เข้าไปบ่ถึงนะครับแปรงสีฟันนี่ทำความสะอาดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมขัดฟันก็ช่วยได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำรองลึกๆก็ช่วยให้ ให้ฟันเฮาสะอาดมากขึ้นอันที่สามก็คือบ้วนปากด้วยน้ำยาบ้วนปาก มันจะมีซอกฟันเล็กๆนะครับ